เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่ชื่อ Wolcen นะครับ อันนี้เป็นเกมแนว Action RPG เกมใหม่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของ Early Access อยู่ ก็หน้าตาเมนูก็จะประมาณนี้ ก็จะมีพวกปุ่ม Option ให้ปรับได้ง่ายๆนะครับ ผมก็ปรับให้ต่ำที่สุดแล้วกัน เพราะว่าเคยปรับสูงแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ก็ปรับให้ประสิทธิภาพสูงสุดดีกว่า ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ให้โชว์ frame rate พวกนี้นะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเกม <laughs> เกมมันก็จะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหลายๆส่วนที่ยังขาดไป อันนี้ผมก็จะมาเรียกว่ารีวิวให้ดูแล้วกันว่าเกมนี้นะครับ สามร้อยหกสิบเก้า บาทใน Steam ไม่มีลด เออ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมก็ setting คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องการสร้างตัวละครนะครับ ก็ตอนแรกผมก็สร้างเล่นไปแล้วล่ะตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะมาสร้างใหม่แล้วก็ให้ดูตรงส่วนของการสร้างตัวละครนะครับ ก็จะมีเพศชายเพศหญิงตามปกติ อ่ะ แล้วก็สีผิวเนี่ยก็ยังยังมีอยู่โทนเดียวอยู่ ก็คือจะเป็นตั้งแต่ขาวไปดำ แต่ว่าจะเป็นโทนแบบออกแนวน้ำตาลน้ำตาลแทนๆนิดนึง อาจจะไม่ได้แบบมีสีแนวแบบชมพูอมชมพูอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีแค่นี้ แล้วก็เอ่อระบบไอ้กราฟสัดส่วนตัวละครก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ว่าสัดส่วนมันก็ยังมีบิดบิดเบี้ยวๆไปบ้าง อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีส่วนที่ปรับเพิ่มได้มาส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนไซส์หน้าอกนะครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับทรงได้นะ ก็คือจะเป็นทรงธรรมชาติแบบนี้ไปนะครับ ก็จะปรับขนาดได้ ก็ในส่วนของตัวละครผู้หญิงนะครับ ก็เนี่ยปรับขนาด อันนี้ผมก็ทำให้ดูทั้ง ทั้งมุมตรงแล้วก็มุมข้างนะครับ ว่ามันได้แค่ไหน คือก็ไม่ได้อะไร <laughs> โอเค แต่ว่ายังมีข้อเสียในเรื่องแบบอย่างของตัวละครหญิงเนี่ยครับ ก็จะค่อนข้างอนาถนิดนึงในเรื่องสัดส่วนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็มีเน้นนมอย่างเดียว ก็คือแบบช่วงช่วงเอวอะไรอย่างนี้มันก็แบบดูผิดมนุษย์ไปนิดหน่อย ก็ยังมีเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคในเรื่องสัดส่วนนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าไม่เน้นมากแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นส่วนหลักของเกม RPG หรือว่าแนวสวมบทบาทพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าก็มีมีให้ปรับสมน้ำสมเนื้อก็พอประมาณแล้วกัน อันนี้ผมก็จะปรับคร่าวๆนะครับ ส่วนหน้าตานะครับ ก็ ก็จะมีให้เลือกแค่ประมาณว่าทรงผม แล้วก็สีผม แล้วก็ดวงตาทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็ตลกนิดนึงที่ดันมี ทรง แบบเหมือนพระมาด้วย ก็ skinhead ไปเลย ผมก็งงว่ามาอยู่ในตัวผู้หญิงได้ไงนะครับ ก็ จะปรับในตัวละครเพศชายเนี่ยก็จะมีปรับหนวดเคราบ้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ match ให้สีผมกับสีหนวดเคราตรงกันก็ได้ หรือว่า หรือว่าจะคนละสีก็ได้ อ่าแล้วก็ในส่วนของตาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะครับอ่ามันมีหลากหลาย แต่ว่าในความหลากหลายของมันเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ปรับได้ตามที่เราต้องการ อันนี้พอสร้างตัวละครเสร็จนะครับ แล้วก็มาเริ่มเกมกันครับ ผมมาก็กระตุกเลย การเคลื่อนไหว motion ค่อนข้างโอเคนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางส่วนที่มันอาจจะไม่ได้สมจริงหรือแบบดู bug ๆอยู่บ้าง นะ อันนี้ผมก็งงตรงที่ผมสร้างตัวละครผู้หญิงแต่ตัวคนพูดดันเป็นผู้ชายเฉยเลย นี้เราก็จะมาซูมดูใกล้ๆนะครับ ว่าเวลาถ้าเดินท่าวิ่งเนี่ยเป็นยังไง ก็คือ การเดินก็ค่อนข้างจะเกือบเป็นธรรมชาติแล้วแหละ ก็เกือบจะ smooth นะครับ แต่ว่าเรื่องการหันแบบหันซ้ายหันขวาอะไรอย่างนี้ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังแบบมันดูแบบวับวาบนิดนึง นี่เขาก็จะมีสอนเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ก็เกี่ยวกับการหมุนมุมกล้องนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี ไอการหมุนมุมกล้องในเกมนี้นะครับ ก็อาจจะต่างจากเกมทั่วไปนิดนึงก็คือเวลาที่เรา กดเมาส์กลางแล้วลากเนี่ย มันจะแบบ คือมันจะเป็นสเกลแบบของความเร็วของกล้องที่แพนออกไป คือบางเกมเนี่ยเราอาจจะแบบ กดกดที่ เมาส์กลางแล้วลากปั๊บ พอเราหยุดพอเราลากเสร็จปั๊บ มันก็จะหันไประดับหนึ่งใช่ไหม แต่อันนี้ก็ จะเป็นแบบแนวเหมือน คุมความเร็วการหันนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ปรับยากอะไรหรอก ก็แค่ลากๆไป นี่เขาก็จะสอนเบื้องต้นให้นะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง ก็ให้เราเริ่มเล่นเป็น อย่างอันนี้ก็จะเป็น skill แล้วก็เกมนี้เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือ เรื่องเวท ก็คือ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Terrain Effect ก็คือจะเป็นแบบ แนวแนวสภาพอากาศอย่างสมมติว่าผมอยู่ตรงน้ำอย่างเงี้ย เวทสายฟ้าก็จะรุนแรงขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นพวก ประเภทการโจมตีธาตุไฟเนี่ยก็จะเบาลง ครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน จุดเด่นของเกมนี้เลย ซึ่งผมว่าค่อนข้างดี แต่ว่าที่เราอาจจะไม่ได้เห็นเกมส่วนใหญ่มันทำเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะทำยาก <laughs> เพราะว่าเออมันนอกจากที่เราจะต้องดีไซน์เกมปกติแล้วเรายังต้องดีไซน์ map แล้วก็ ต้องทำ map ให้มันดูสมดุลด้วย อะไรประมาณนี้ ก็คือแบบ มันมันก็คงเขียนยากขึ้นแหละ ก็ไม่แปลกใจถ้าเกิดว่าเกมนี้มันจะเสร็จช้า อันนี้เขาก็จะให้เวทมาอีกอันนึงก็จะเป็นเวทน้ำแข็งครับ นี่เราก็เดินตามทางไปแบบตามที่เกมมันให้เราเล่น ก็คือโผล่มาก็เขาก็จะไม่บอกกล่าวอะไรก็ จะให้เราเดินเดินก็ตอนนี้เหมือนก็ยังไม่จำเป็นต้องเน้นเรื่องมากนะ เพราะว่ามันก็ยัง Early Access เดี๋ยวค่อยเติมเนื้อเรื่องไปทีหลังตอนเกมใกล้เสร็จก็ได้ เมื่อกี้เขาก็บอกว่าไอ้เวทน้ำแข็งเนี่ยมันมีข้อดีก็คือ พอกดใช้ปั๊บ ผู้ต่อสู้แช่แข็งเนี่ยมันจะทำให้โดน โดนการโจมตีประเภทแบบพวก อาวุธเจาะทะลุแบบพวก piercing damage อะไรเงี้ยแรงขึ้น ก็คือพวกอาวุธมีคมเนี่ยก็จะตีแรงขึ้นประมาณนี้ครับ ก็ถือเป็นระบบที่น่าสนใจแหละ ที่ ที่มีการแบบเอ่อได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องสภาพ สภาพแวดล้อม แล้วก็มี มีความยากในการที่เราจะทำเกมออกมานะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันก็กระตุกเป็นระยะระยะผมว่าคอมผมนี่ก็ ก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งอ่ะมันไม่ควรจะเล่นเกมประเภท RPG แหลกขนาดนี้ ก็คงเป็นภาระของผู้พัฒนาต่อไป เออเดี๋ยวลืมไปอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือจะมีไอ้ stamina สี่ อ่าตอนนี้ผมมีอยู่สี่ สี่หลอดก็คือมันจะเป็นก้อนกลมๆอยู่ ด้าน ด้านล่างตรงกลางๆหน่อยนะเยื้องไปทางขวานะครับก็จะเป็นสแตม stamina ตอนนี้ผมมีอยู่สี่ สี่ชาร์จก็คือมันจะมีเอาไว้สำหรับ กระโดดหลบอ่ะ ซึ่งมันผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะว่า มันทำให้แบบพวกอาชีพที่ หรือ job ที่แบบมันต้องตีไกลๆอ่ะพวกแบบนักยิงธนูยิงปืนหรือว่านักเวทนะครับมีความพริ้วมากขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ดี อ่ะอันนี้ก็มี เอ็น พี ซี มาช่วยเรานะครับ ผมค่อนข้างชอบระบบเกมนี้นะ แต่ก็เท่าที่เล่นมันก็ห่างไกลจากคำว่าเสร็จพอสมควร นี่เราก็ตามตามมันมาที่เมืองนะครับก็ทำ quest ทั่วไปเหมือนกับ เกมสวมบทบาท ประมาณนี้ครับ อ่ะต่อมาเราก็จะมาแนะนำถึงระบบที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นระบบที่เอ่อเรามีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วเราก็สร้างบ้านได้ นี้เอ่อ ตรงนี้คือตอนที่เราสร้างบ้านเนี่ย มันจะยังไม่มี ซาวประกอบนะ ก็จะแบบเงียบๆนิดนึง แล้วก็การสร้างบ้านเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ มันถึงมันจะใช้ตังในเกมในการปรับปรุงบ้าน แต่ว่า สเกลของตังเนี่ยคือมันถูกอะ่ะ เหมือนตอนแรกผมมีตังอยู่ประมาณเป็นร้อยอย่างเงี้ยก็แต่งได้เยอะมากแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีตอนนี้ก็มี พวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของตกแต่งที่ก็ค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะ เออมันอาจจะต้องการความหลากหลายเพิ่มขึ้นมากกว่านี้บ้างแหละ ตอนที่เกมมันเสร็จสมบูรณ์เนี่ย แต่ผมมองว่าใน Early Access เขาก็ใส่มาให้เราค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้ผมก็รีสร้างใหม่ เพราะว่าอันเดิมมันใหญ่ไปหน่อยแล้วก็เปลืองตังค์ นะครับ อันนี้ผมก็พยายามจะกอให้มันเร็วๆให้ดูนะครับ ว่าผมสร้างอะไรยังไงมีเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบส่วนใหญ่ให้เลือกบ้าง อืมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แหละ อันนี้ก็คือเราเร่งเร็วเต็มที่ละ <laughs> เพราะตอนผมเลือกจริงๆเนี่ยเลือกค่อนข้างนาน อ่าที่จริงเราสามารถที่จะหมุนเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับด้วยการคลิกเมาส์กลางหรือ เอ้ย คลิกขวา อืม เราสามารถที่จะหมุนเฟอร์นิเจอร์โดยการคลิกขวาได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้ ก็คือตอนแรกที่สร้างเนี่ย ก็ยังไม่รู้อะไรจริงๆ ก็คิดว่ามัน คิดว่ามันไม่สามารถหมุนได้ คือคิดว่ามันหมุนได้แหละ แต่หมุนไม่เป็นไง ตอนนี้เป็นละ ก็คือคลิกขวา ค้างแล้วก็หมุนนะครับ นี่ผมก็ใส่ไฟใส่ chandelier อะไรพวกนี้ แล้วก็ เดินทดสอบนิดหน่อย อ่ะ ต่อไปแล้วก็มาถึงในส่วนของเวทมนต์แล้วก็ skill ในเกมนี้นะครับ อ่า เกมนี้ก็คือ skill เนี่ยเราจะเรียนได้จากพวกหนังสือเวท ซึ่งเราต้องไป drop เอาหรือไปซื้อ ซึ่งใน shop เนี่ยมันแพงมาก อันนี้ก็เป็นเวทเท่าที่ผม drop ได้นะครับ นี้แล้วก็ตัดมาที่เวทอันสุดท้ายที่ผมเรียนนะนะ ก็ไม่งั้นมันจะนานไป นี้ก็จะเป็นตาราง skill นะครับ ก็จัดหมวดหมู่ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะ มันก็จะมีแบบพวกเป็นเวทที่เป็นเวทแบบธาตุต่างๆ ก็จะมีสามธาตุหลักๆนะครับ ในเกมนี้ก็คือเป็นธาตุ ไฟน้ำแข็งไฟฟ้าครับ ส่วนเวทอย่างอื่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นพวก skill มากกว่า ก็จะเป็น skill ของพวก สายยิง แล้วก็ skill ของพวกสายตีนะครับ ที่จริงมันก็มีแบบสายมันแนวๆแบบโจรแบบ shadow อยู่เหมือนกัน แต่อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้ อ่าซึ่งไอวิวัฒนาการในการที่เราจะใช้เวทเนี่ย ก็คือเรายิ่งใช้เยอะเลเวลเวทนั้นๆ ก็จะยิ่ง up ครับ มันก็น่าจะทำให้แรงขึ้นนะ คือมันตอนนี้มันไม่มีคำอธิบายแบบเป็นสเกลบอกข้อมูลโดยละเอียด อันนี้ผมก็เลยรู้แค่ว่า อ่ะ พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น ก็จะเลเวลเวทมันก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆตามการใช้งานนะครับ อันนี้เราก็ลองใช้ให้ดู ก็คือผมเล่นมาสักพักแล้วแหละ อัพสกง skill อัพนู่นอัพนี่จนมันได้ได้พลัง <laughs> ก็คือพอใช้เวทนู่นนี่นั่นก็จะได้ ก็จะมีเอฟเฟกต์สวยงามแบบนี้ อ่ะในเกมนี้ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนทั่วไปนะครับ ก็คือจะเป็นพวกระบบวาร์ป อันนี้มันก็จะมีจุดวาร์ปมาให้ แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่ม T ในการวาร์ปกลับบ้านได้ นี่ผมก็ลองวาร์ปมาทดสอบต่อไปแล้วก็จะลองมาทดสอบระบบ combat หรือการต่อสู้ของเกมนี้นะครับ รู้สึกตีเวทสายฟ้าเจ๋งเท่มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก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 เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ยทำอะไร บ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยชอบระบบ action เกมนี้ว่ะแม่งดูแบบคือถ้ามันทำให้มันดูโง่มันก็โง่ไปเลยนะเออแต่มันก็ใช้ได้มันก็ตลกดีค่าค่าต่างๆในหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีหลอดเลือดอยู่ตรงกลาง แล้วก็ไอเกจ stamina ที่มีอยู่สี่หลอดกลมๆ ทางเยื้องไปทางขวา อ่าส่วนด้านซ้ายของหลอดเลือดเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับ mana ของนักเวทนะครับอ่าอันนี้คือเหมือนแบบถ้าถ้าเกิดว่าเราใช้การโจมตีประเภทฟันเนี่ย มันก็จะลดแล้วก็ไปเพิ่มไอ้หลอดทางขวาที่เป็นส้มซึ่งไอ้หลอดสองหลอดเนี่ยก็จะมีผลกับการต่อสู้นะครับอืมก็จากที่เห็นก็คือเหมือนถ้าเป็นนักรบเนี่ย การที่มันมี mana เต็มแต่ว่า แต่ว่าค่า rage หรือว่าไอ้หลอดส้มๆเนี่ยมันไม่มี มันก็ทำให้สายนักรบเนี่ยใช้ skill ไม่ได้ ก็คือเหมือนจะต้องตีไปสักระยะหนึ่งก่อน ถึงจะใช้ skill ได้นะครับ ส่วนในพวกสายจอมเวทเนี่ย ยิ่งใช้เวทที่มันกิน mana เนี่ย มันก็ทำให้ mana ลด แล้วก็หลอดของ rage เพิ่มขึ้นนะครับ ดูได้จากตรงนี้ได้เลย นี่ผมก็ต่อสู้นะครับกับไอ้ตัวบ้าที่น่ามันน่าจะเก่งสุดในตอนนี้แล้วแหละ ส่วนใหญ่เราก็มักจะเจอไอ้ตัวพวกภูพวกเนี้ยตอนกลางคืนนะครับ ก็โดนลุมก็ถึงตายได้อะ อันนี้ผมก็ คลิกจุกหลบแล้วก็ฟันฟันนะครับอ่าผมผมมองว่าระบบ Action เนี่ยมันมันก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่มันยังไม่ดีนะ คือมันแค่โอเคเฉยแบบเออก็พอเล่นได้สู้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่พีค คิดว่าถ้าเกิดว่า มันทำเกมเสร็จแล้วมันพลิ้วกว่าเนี้ยแบบกดตีเป็นตีกดกระโดดหลบอะไรมันดีๆกว่าเนี้ย ผมคิดว่า มันจะเป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกมากๆเกมหนึ่ง ครับ สำหรับการอัปเกรดตัวละครในเกมนี้นะครับ นอกจากที่จะ level up อัพ status อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีระบบ เหมือนเป็นระบบคลาสต่างๆ ที่เราจะลง point ได้นะครับ ก็ level up หนึ่งครั้งก็ได้สาม point ซึ่งในตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ย ก็ยังมีกรงล้อหมุนให้แค่สองชั้นนะครับ ก็คือ มันจะมีอยู่ประมาณว่ามันจะมีอยู่ห้าสาย อ่า อย่างที่ผมเล่นเนี่ย ก็จะเป็นสายนักเวทนะครับ เพราะว่าผมต้องการ ที่จะดูพวก effect skill ต่างๆ ซึ่งมันมักจะเป็นตัวชูโรง แล้วก็ตัว กำหนดของ กำหนดคุณภาพของเกม RPG อย่างหนึ่งเลย ซึ่งอันนี้ผมก็ อัพแนวทางนักเวทมาแหละ สำหรับใน ไอ้ห้าสายที่มันมีนะครับ ก็จะด้านล่างสีม่วงก็จะเป็นนักเวท ด้านมุมซ้ายล่างก็จะเป็นสีแดง สีแดง อันนี้ก็คือจะเป็นแนวแบบ พวกนักรบบ้าคลั่งนะครับ เน้นตีเป็นพวก move action ตี ส่วนด้านขวา ล่างขวา อันนี้จะเป็น สีส้มๆ ก็จะเป็นสาย guardian นะครับ ก็จะเป็นเน้นป้องกัน ส่วนสีเขียวซ้ายบนก็จะเป็น แนวแนวออก hunter นะครับ ก็จะเน้นสู้จากระยะไกลยิงยิงเร็วๆ ยิงปั้งปั้งปั้งอะไรพวกนี้ แล้วก็ส่วนขวาบนสีฟ้าก็จะเป็นของ thief นะครับ ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับเคลื่อนที่เร็ว แล้วก็ ใช้ประโยชน์จากความเร็วนะครับ ก็จะเป็นแนวๆนี้เป็นหลักนะ อืม แล้วไอ้แต่ละชั้นแต่ละชั้นที่มันหมุนได้เนี่ย มันก็จะมีแบบเหมือนมีประโยชน์ต่างกัน อย่างสมมติว่าผมอัพนักเวทชั้นแรกเต็มแล้วเนี่ย ผมก็สามารถที่จะหมุนแล้วก็เสริมด้านอื่นต่อจากนักเวทได้นะครับ อันนี้เป็นระบบที่ถือว่าก็น่าสนใจแล้วก็ต้องใช้เวลาศึกษากันสักพัก แล้วก็ต้องทดลองแหละ อืม ต้องรอปรับปรับนู่นปรับนี่ ก็เป็นระบบที่โอเคมากระบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็โชว์เกมมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ